บึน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 เอาขับรถแข่งกันแล้วขับรถแข่งกับแม่แล้วบึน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  อามังกรขับรถไหม ขับรถหรือเปล่า เอาแล้วบึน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  เอาแล้วขับรถอีกเออขับรถแข่งกับแม่แล้วไปไหนดีครับ ไปฟิวเจอร์ไหม เอออ้าวขับอีกแล้ว เอาขับรถแข่งกัน บึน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  ไป เออพาแม่ไปเที่ยวอีกแล้วพาแม่ไปเที่ยวไหน ลูกอยากไปเที่ยวไหนครับ อ้าวพาแม่ไปสยามหน่อย เออบึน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  เอามังกรอยากไปเที่ยวไหนอีกครับ เออมังกรอยากไปเที่ยวไหนลูก ไม่อยากไปไหนแล้วเหรอ อ่ะขับรถกลับบ้านแล้ว เออขับรถกลับบ้านบึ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 น เออขับรถกลับบ้านแล้ว ขับรถกลับบ้านได้เลยเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใหม่นะ โอเคขับรถกลับบ้านเลยบึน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  อ้าวรถน้ำมันหมดแล้วเหรอ น้ำมันหมดแล้วเหรอครับ น้ำมันหมดเอาไปเติมน้ำมันก่อนไหม ไปเติมน้ำมันก่อนแล้วบึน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 
ฮัลโหล ฮัลโหล
อุ๊ย
อุ้ย
ใครฮัลโหล
นี่อยู่บนนี้เห็นไหม
ลูกครับอยู่ข้างบนลูก
นี่ข้างบนนี่มองไม่เห็น
ป๊าป๊าอยู่ป๊าป๊าอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยมังกร
เอ๊ะใครอะ
มังกรเฮ้ยฮัลโหล
ใคร
นี่อยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนจุ๊กกูกุ๊กกุ๊ก
มังกรมองเข้าไปข้างบนลูก
นี่
ดูดูข้างบน
มองไม่เห็น
ดูข้างบน
ไม่เป็นไร
มองไม่ได้ นะงงไปเลยบึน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 เอาแล้ว บึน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  อ้าวพอแล้วเหรอ